ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นฉากหวานสุดสวีทริมทะเลค่ะของพี่มินกับน้องเอมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเบลล่าค่ะรับบทเป็นน้องเอมนี่แหละค่ะ จะมาเล่าให้ฟังถึงเบื้องหลังฉากนี้ว่าเบื้องหน้าที่เราเห็นฟินหวานแบบนั้น
อืม
เบื้องหลังเป็นยังไง แล้วก็ความหมายที่ซ่อนอยู่ในฉากนี้ด้วยค่ะ
จากทะเลใช่ค่ะที่
ที่แบบว่า โรแมนติกนะที่แบบ
ตัดสินใจและรุกเข้าหาผู้ชาย อันเนี้ยแหละค่ะที่พี่โป๊ปบอกว่าหุยอันนี้พี่โป๊ปในใจแบบรู้สึกแรง มันก็น่ารักอะมันก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งว่า ที่ผ่านมาก็มัวแต่ไม่เอาแบบไม่กล้ารักอยู่นั่นแหละ แต่พอเปิดใจปุ๊บ <laughs> ฉันลุยเองเครียดมากแบบไม่เคยเล่นแบบนี้แล้วคือ
อืม
สนิทกับพี่โป๊ปอะค่ะ คือพอที่จะ
เออ
ต้องมาอยู่ใกล้กันหรือเป็นฉาก love scene หรือว่าเป็นฉากจริงจังอะ
อืม
มันจะขำอะคือมองหน้ากันแล้วก็เขินมากเพราะไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อน
กับเขากับ
กับพี่โป๊ปด้วยกับคนอื่นด้วยคือแบบไม่ได้เข้าหาอย่างเงี้ยค่ะ
โป๊ปเนาะ เออเออหลาย take ไหมคะ
หลายมาก หลาย take มาก แล้วก็มี take ที่หลุดขำก็มี
อืมอืม
ค่ะ
อืมใช้เวลาในการถ่ายทำนานไหมคนละคนก็เยอะไหม
นาน นานนานนานอยู่เพราะว่าเป็นฉากปั้น
อืมอืม แสงเงาต่างๆ
ใช่ค่ะจัดไฟตั้งแต่สว่างอยู่ยันมืดอะค่ะ
เออ อืม
อย่างนั้นเลย
เพื่อให้ได้ความสุขแบบโรแมนติกเนาะ
ใช่ มันเป็นฉากที่อยากจะเล่าความรู้สึกด้วยอะค่ะ
อืมอืม
ฝนนี่นะคะเรียกว่าซักไซมาให้อย่างละเอียดละออเลยทีเดียวนะคะ
เอาต้องรู้เบื้องหลังทุกเม็ดค่ะว่าเป็นยังไงความรู้สึกการทำงาน
ทุกเม็ดจริงๆ